สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บสดอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำพาทุกท่านนะครับ มาดูการประกอบ สะพานแบริ่งนะครับ ซึ่งสะพาน สัญจรของชาวบ้านมะนาวนะครับตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพายุโนอืลนะครับที่ผ่านมานะครับ กัดเซาะคอสะพานขาดสะพานชำรุดนะครับ ทางปภนะครับศูนย์ป้องกันภัย นะครับบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เขตเจ็ดสกลนครนะครับ ได้นำสะพานแบริ่งมาประกอบให้ชาวบ้านใช้สัญจรคนถ่ายสินค้าทางการเกษตรนะครับ นี่นะครับอิทธิพลของพายุหลายลูกในปีนี้นะครับ น้ำไม่เยอะแต่น้ำแรงนะครับ
ที่นี่มันเรียกว่ามันมันอย่างว่า มันไปได้เด้ครับอย่างนี้ได้เราทำดึงสุกมาเลยมาจากนั้นหนึ่งประมาณสักสามสิบเซนเนี่ยมันก็ วางลงแล้วนี่ มาเลยเดินดันมาเลยเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย ที่หัวที่ได้นี่จองสองต้น
ใช่ก็เรื่องแบบ มันก็จะถึงนี่เลย
เออ แล้วก็เอาลูกลอกน้อยมาใส่
ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ลงตรงนี้เลยเนี่ย
นี่นะครับ
ต่อทำยาวยาวยามเหมาเลยตลอด เข้าว่า
นั่นนะคือหลักการหลักการทำ
นี่นะครับสะพานเก่าชำรุดนะครับเสียหายน้ำกัดเซาะนะครับ ทางปภเขตเจ็ดสกลนครนะครับมาติดตั้งสะพานแบริ่งนะครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้
ทางมันแคบครับแต่ตั้งอะไรเนี่ยยากเครื่องมือกับบางที่เจ้ามันหล่นลงไปก็เรียบร้อย
ผมก็บอกแล้วสะพานผมว่ามันใหญ่กว่าสะพานไม้ ไปอยู่ที่นาม่อมไง ขนไปเลย สุดท้ายขนกลับ ถนนเล็กกว่าสะพาน เอาไม้ค้ำได้ไหมโอ้โหไม้ค้ำแล้วตัดมาทั้งสวน
ตัวเขาเยอะแล้วไหมมันน้ำหนักบ่ได้เนาะรับน้ำหนักบ่ได้ โอ้ยมันโคตรโคตรมันมันตาย
บ่ถ้าบ่มีสะพานเก่านี่นะ เฮ็ดง่ายกว่าบ่ ต่อที่ละห้องที่ละห้องไปเรื่อยๆบ่
ยากครับอยู่ในที่มันแคบ มันมีวักปู มันเฮ็ดถ้าเฮ็ดเป็นถนนนะมันจะเฮ็ดง่ายที่มันกว้าง เข้าได้ถึงสองทาง
เออ
บ้านเราขึ้นนอกคนมันแค่
มันไปเสมอคนนี่ก็ได้
อันนี้นะถ้าอันนี้นะ
ดอก
มันเสี่ยงตรงที่ว่ามันเป็นสะพานมันเป็นน้ำ
ยามใส่นะมันรู้จัก
มันเฮ็ดในถนนนะมันไม่เสี่ยง
อ่าเรากายหลัง มันมีน้ำเสี่ยงอยู่
เสี่ยงแล้วก็ตกมันยังตกลงไปกันมันเรียบร้อยหมด
คนแบบนี้
ต้องระมัดระวังเนาะ
มันสายแล้วเนี่ยประกาศสายแล้วเนาะเข้าไปแล้วมันแดดเลย
เฮ็ดหยังต้องระวังนะอยู่ในน้ำฉันตกก็เหี้ยพร้อมเนี่ย
ต้องแต่เช้าประกาศแต่เช้า
พวกทางหลวงเขาเขามีเครนร้อยยี่สิบตันเขา
อันนี้ประกาศสายแล้วเนาะช่วยเขาไปสวน
ครอบไว้ยี่สิบเมตร
เขาไว้พุ่นก็ได้
แล้วเขาก็ยกมาวางลงเลยแล้วก็ข้างคุณก็อีกยี่สิบเมตรมาแล้วก็มาต่อกันเอานี่มาต่อกันนะ
เอาไว้อันเที่ยวบอก
เขาใช้เครน
แม่เขาแม่ว่า
สูงๆนะ ที่มันกว้างเด้มันยกได้อันนี้มันเข้ามาได้มันเกิน ตอนเที่ยงเขาไม่กินมาเข้าเรื่องเลย
เพื่อนก็ เจ็บแอวแพง
ไม่ใส่คนให้เรียบร้อย
ดึกอีกนี่
นี่นะครับ อิทธิพลจากพายุโนอึลนะครับ ที่คอสะพานขาดนะครับ
ตื่นเข้ามานั่งทอดท้อง
เกิดอุทกภัยในเขตจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เบียด
ในกับปภเขตเจ็ดสกลนครนะครับ มาทำสะพานแบริ่งนะครับทำสะพานแบริ่งให้นะครับ
แถวตรงนี้
เส้นทางขนถ่าย สินค้าการเกษตรนะครับ คอสะพาน
แถวอุดรก็แค่หลายครับมาจากแค่หลาย
ที่ชาวบ้านทำนั้นขาดนะครับ
ดีแต่ทางมันดีแต่ตัวสไลด์
มาจากนครสวรรค์ก็มี
ปภเขตเจ็ดก็เลยมาทำสะพานแบริ่งให้นะครับ
ตัวสไลด์
จากอิทธิพลของพายุโนอึลนะครับ
ออกไปแล้ว
จับระดับน้ำอยู่บ่ตัว
ถ้าเราตามนั้นนะ
มันคือเคลื่อนมันต้องจับระดับน้ำได้ทีได้มัน มัน โตปกครองนี่บริอยู่เด้อมันสะพานนี่นะ เอาคือเอา คือเอาตัวนั้นไปใส่กันนะ
ไหน มันไม่ใส่ก็กระดกทิ่มเลย
โอ้ยบ่แม่นใส่ตัวนี้ พูดไปใส่ต่อห่างคุณหันตัวนี้คือตัวหน้าทุบเลย
มันกระดกทิ่ม
จะได้ว่าจะท่วมทำนี่เรามักง่ายเราจะเอามามันบ่ได้
เมื่อวานนี้มันกระดกทิ่มลงไปเลย
ไอ้กันยังไม่ได้ท่วงกับเพื่อนเนาะ
ถ้าข้ามมาถ้าข้ามมันนี่แล้ว ช้าง ไม่ตรง แล้วก็พาน การข้าม
หัวหน้าเอาแม่คงได้ไหมผมไม่ต้องเอาแม่คงมาได้เนี่ย เอาเชือกไว้รวมนี่ดึงเลยดึง แม่คง
นี่นะครับ สะพานแบริ่งนะครับ
แอร์ละเจ็ดแต่ว่าตัวนี้มันต้องใจเพราะมันสูง มันจะขึ้นรถนั้น
ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับสะพานแบริ่งนะครับใกล้จะได้ใช้งานนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ชาวบ้านก็ลงมาช่วยกันนะครับ มาช่วยในช่วงที่ผลักดันสะพานมาพังทางนี้นะครับ คือรถมาไม่ได้นะครับ ก็ใช้แรงงานคนนะครับผลักดันมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
รอบบ่ายเป็นคนที่จะสุดทางเรือ เออ ว้าว เรือไหนกันว่ารอบบ่ายที่จะสุด ไกลได้
เขาเขาพี่แท้ตัวเขาพี่
นี่ครับใกล้จะเสร็จใกล้จะได้ ใช้งานแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมีคลิปอะไรมาฝากกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ